ครับผมสวัสดีครับผมไอวิทย์นะครับ นี่ก็มาถึงตลาดแล้วครับ กำลังพากัน จัดตลาดนะครับผม กับลูกกับเต่านะครับพี่น้อง ซึ่งกับพี่หญิงครับกำลังจัดของลงจากรถอยู่ เมื่อนี้กับเป็นวันอาทิตย์นะครับ กับซอยๆกันนะครับพี่น้องอีกน้อยก็เหลือสองเท่านี่แหละ นะครับ ผมกับท้ายนะครับปล่อยพี่หญิงไปเด็ดก่อนครับ ห่มกับแดงนะพี่น้องก็เลยออกที่แดงๆเนี่ยครับนะครับ คนกับต่างคนต่างทำมาหากินนะพี่น้องเนาะ ร้านอื่นก็เจ้ากับจัดร้านนี้กันกับเฮานี่แหละ นะครับ ตั้งกับใบชานะครับผม จัดซอยกันนะครับ ช่วยจัดกันลูกจัดจัดไป ช่วยกันไป เป็นวันอาทิตย์นะครับผมแค่แน่ก็มีพูดอีกหน่อยมันซอยนะครับ ส่วนผมก็ตั้งกระทะแรกๆนะครับผมพร้อมที่จะทอดนะครับ จัดร้านกันไปเรื่อยนะครับ นะครับชีวิตตลาดนะครับผมพี่น้อง กับวุ่นๆไว้ว่าอย่างสิละงงๆงับๆอย่างสิละครับช่วงมือ นะครับแต่ว่ามันนี่ก็มีลูกมาซอยนะครับ บรรยากาศตลาดตั้งอำเภอนะครับผมตั้งตำบล กับ หม่องร้านที่ผมขายนี่ก็ หญ้าก็หลาย นะครับผมถ้าฝนตกมากก็คือเปียก นะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็จัดไปเรื่อย อ่าครับซอยก็จัดครับใกล้จะแล้วแล้วล่ะนะครับ รอคนหน่อยหนึงต่อไปก็สิเหลือแต่ทอดขนมลงขาย นะครับพี่น้อง นี่นะครับผมกำลังจัดร้านกันเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ผู้สั่งซื้อก็สั่งนะครับ ค้าขายครับผมพี่น้องนี่นะครับ ตอนนี้ก็ท้ายหลังร้านนะครับพี่น้องนี่แหละคือบรรยากาศ หลังร้านที่ผมจะทอด นะครับผมตอนนี้กำลังเตรียม อุปกรณ์นะครับ ลูกก็เตรียมตัว นะครับแต่ละคนก็ จัดการเตรียมของของเจ้าของแต่ละร้านนะครับผมก็หลายครับผมสุดพูนเลยล่ะครับ ก็หลายอยู่นะครับ ครับผม นี่แหละครับ ชีวิตพ่อค้าแม่ขายนะพี่น้องเนาะส่วนเศรษฐเงินแต่ละบาทนะครับ ฝนฟ้าก็ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ห้องก็ส่วนเศรษฐทอด นะครับ อ่ะตอนนี้ก็ จัดกันสิแล้วก็แล้วครับผมอ่าก็มีลูกค้าเริ่มทยอยมาซื้อน้ำนะครับเพราะว่า บรรยากาศมันร้อนนะครับพี่น้อง นะครับ นี่แหละครับก็คือ เนาะ เป็นพ่อค้าแม่ขายก็ยังดีนะมีลูกมาซอยนะครับพี่น้องครับผมเมื่อใดเป็นเสาร์อาทิตย์ก็ใครแน่ นะครับเขาไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับแต่เมื่อใดเขาไปโรงเรียนก็ สองเท่าเนี่ยครับผมไอ้วิทย์กับพี่หญิงนี่แหละซอยกัน นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องบรรยากาศตลาด บรรยากาศก็ฝนไม้แล้วครับพี่น้อง สิถล่มลานตอนไหนครับ น้ำปื้อมาแล้วครับ นะครับในกระลานของไอ้วิทย์นะครับ เหมือนมากเลยครับทัวเลย เสียบ่เหลือแล้วครับพี่น้องมัน เจอฝนแท้ๆละ ครับ ดำมาแล้วครับ ดำมา ตะไก่เลยครับพี่น้อง มาแล้วครับพายุครับพี่น้องโอ้ลงมาแล้ว ข้าไม่ขาย เจอฝนแล้วครับวันนี้พี่น้องเอ้ยดำมาแล้วครับคุณ มาเป็นสายเลยครับพี่น้อง อ้าว ส่วนครับร้านผม ครับ รอแตกครับฝนครับล่มแล้ว เจอกันทั่วนาครับวันนี้ เป็นเป็นจังไดเด้อมันนี้โอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่ครับชีวิตพ่อค้าแม่ขาย มาแล้วครับมาแล้วครับ คนกับกำลังสียางนะครับพี่น้องเนาะ ตอนที่ต้นพ่อค้าแม่ขายนี่ เตรียมห่มเตรียมหนังไว้หมดแล้วครับ กำลังปิ้งกำลังย่างก็มีครับผมพี่น้องมื้อนี้อยู่ร้านบ้านบ้านสำโรงเกียรตินะครับผมมื้อนี้ครับผมโอกาสหน้าพอกันไหมพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม
น้ำแข็งมาหน่อย